สวัสดีครับผม ก็เดี๋ยวจะมาอธิบาย การบ้านข้อที่ สาม ถึงข้อที่ หก เลยนะครับ อันนี้เป็น source code ของการบ้านนี้นะครับ ก็ในบรรทัดแรกนะครับจะเป็น .dseg ตัวนี้นะครับเป็นคำสั่งที่เอาไว้ประกาศว่าเรากำลังจะพูดถึงตัวแปรภายใน S RAM นั่นเอง หรือก็คือเรากำลังจะประกาศตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของ RAM โดยที่เราจะตั้งชื่อให้ว่าเขาวานะครับ แล้วก็เราจะยืมมาหนึ่งไบต์นะครับ หรือก็คือ แปด บิต ตรงตามหลอด แอล อี ดี ที่เรามีทั้ง แปด ดวงนั่นเอง หลังจากที่เราประกาศตัวแปรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต่อด้วยคำสั่งนี้นะครับ ก็คือ code segment นะครับ .cseg เป็นการประกาศว่าเรากำลังจะกลับมาสู่ในส่วนของโค้ดของโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เริ่มโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ เซตให้ค่าเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ ในฐาน สิบหก นะครับ โดยฟังก์ชันเริ่มต้นนะครับ start ก็คือผมจะสั่งให้เกิดการ call set แอล อี ดี นะครับ set แอล อี ดี ก็คือผมจะทำการโหลด เอฟ เอฟ เข้าไปใน port A นะครับ เพื่อให้ port A เนี่ยทำงานนั่นเอง แล้วก็ทำการโหลดค่า เอฟ เอฟ อีกครั้งหนึ่งเข้าไปใน port A นะครับ เพื่อทำให้ไฟดับนั่นเอง หลังจากนั้นก็ return นะครับ กลับมาที่ฟังก์ชัน call set key นะครับ set key ก็คล้ายๆกับ set แอล อี ดี นะครับ ก็คือเราจะสั่งให้ตัวของ port B นะครับ เป็น ศูนย์ ศูนย์ เพื่อเตรียมไว้ใช้ในการรับ input นั่นเอง หลังจากนั้นก็ return นะครับ ถัดมานะครับคือเป็นการเคลียร์สิ่งที่อยู่ในเขาวาครับ ก็คือทำการโหลดค่า ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เข้าไปใน อาร์ สิบหก หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่งนี้ครับ เอส ที เอส ก็คำสั่ง เอส ที เอส นะครับ ก็คือ store direct to data space นะครับ หรือก็คือเป็นคำสั่งที่เราเอาไว้ใช้ในการนำค่าจาก register นะครับ ไปเก็บไว้อยู่ในหน่วยความจำ S RAM นั่นเอง static RAM นะครับ หรือก็คือเราเอาค่าที่อยู่ภายใน อาร์ สิบหก นะครับ ลงไปเก็บไว้อยู่ในเขาวา ตัวของ S RAM นั่นเอง หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ฟังก์ชัน main นะครับ ฟังก์ชัน main เนี่ยก็มีลักษณะการทำงานที่เป็น loop นะครับ ก็คือมีการ call input key นะครับ แล้วก็ call check พี บี ศูนย์ นะครับ พี บี หนึ่ง พี บี สอง พี บี สาม นะครับ แล้วก็มีการกระโดดกลับไปที่ main อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีลักษณะการเป็นการทำงานที่เป็น loop นะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ input key ก่อน input key นะครับ ก็คือเป็นการรับค่าเข้ามาใน อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โดยผ่านทาง pin B นะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้ใน set key นั่นเอง ก็รับค่าเข้ามานะครับ เก็บไว้อยู่ใน register อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็คำสั่งนี้ครับ and i คำสั่ง and i นะครับ ก็คือเราจะสั่งให้เกิดการ and กันนั่นเอง โดย syntax ของเขานะครับ ก็คือ and i register แล้วก็เป็นตัว k นะครับ ก็คือเราจะทำให้สองตัวนี้นะครับ เกิดการ and กัน หลังจากนั้นก็จะเอาค่าที่ได้นะครับ มาใส่ไว้อยู่ใน register อาร์ ดี นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราลองกลับไปดูที่โค้ดนะครับ ที่โค้ดของเราเนี่ยก็คือผมจะสั่งให้ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ มา and i กับ f นะครับ f ตัวนี้ก็คือเป็น ศูนย์ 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 สี่ ตัวนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่ง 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 เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า อาร์ สิบเจ็ด มี หนึ่ง ที่บิต ศูนย์ ถึงบิต สาม นะครับ ค่าที่ได้หลังจากที่ and i แล้วก็จะได้ค่าเดิมออกมานะครับ ส่วนค่าในบิตที่ สี่ ถึงบิตที่ เจ็ด นะครับ ก็จะถูก and ด้วย ศูนย์ นะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ ทั้งหมดเลยนะครับก็คือคำสั่งนี้เนี่ย จะเป็นคำสั่งที่เราเอาไว้ใช้ในการคัดกรอง input อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า input ที่เราอยากสนใจเนี่ย เป็นแค่เฉพาะ สี่ บิตแรกเท่านั้น ส่วนอีก สี่ บิตหลังเนี่ย เราไม่ได้สนใจ เราก็เลยทำให้เขาเป็น ศูนย์ ไปก่อนนั่นเองครับ หลังจากนั้นก็ return กลับไปที่ฟังก์ชัน main นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเรียกฟังก์ชัน call พี บี ศูนย์ พี บี หนึ่ง พี บี สอง พี บี สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน พี บี ศูนย์ นะครับ ก็เกิดการ compare นะครับ ระหว่างค่าภายใน อาร์ สิบเจ็ด กับตัวเลขนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือสวิตช์ของเรานะครับ เป็นแบบปล่อยเป็น high กดเป็น low นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรากดก็คือตำแหน่ง ศูนย์ ก็จะเป็น logic ศูนย์นั่นเอง เราก็เลยเอามา compare นะครับว่าค่าใน อาร์ สิบเจ็ด นั้นเป็นในตำแหน่งแรก ตำแหน่งบิตแรกนั้นเป็นศูนย์หรือยัง ถ้าเป็นศูนย์แล้วก็หมายความว่าบิตนั้นกดแล้วนั่นเอง แต่ถ้าเป็นเช็ค พี บี หนึ่ง นะครับ ก็จะเช็คกับตัวเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือก็คือจะเช็คว่าบิตที่ สอง นั้นเรากดแล้วหรือยัง ถ้ากดแล้วจาก Logic High ก็จะกลายเป็น Logic Low จากเลข หนึ่ง ก็จะกลายเป็นเลข ศูนย์ นั่นเอง ถ้ากดแล้วเราก็จะสั่งให้กระโดดไปที่ decrease นะครับ ตัว พี บี ศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าค่าที่ได้ออกมาเนี่ยมันเท่ากับที่ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ก็จะทำการกระโดดไปที่ฟังก์ชัน increase นั่นเอง เช่นเดียวกับ พี บี สอง แล้วก็ พี บี สาม นะครับ ที่เอามา เอาค่าภายใน register ที่เก็บมาจาก input นะครับ เอามา compare กับตัวเลข อย่างถ้าเป็น พี บี สอง เนี่ย ก็คือเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อเช็คว่าบิตที่ สาม เนี่ย เกิดการกดแล้วหรือยัง ถ้ากดแล้วเนี่ย ก็จะกระโดดไปที่ rotate left นะครับ พี บี สาม นะครับ ก็คือเกิดการเช็คนะครับว่าค่าภายใน อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยตรงกับเลข ศูนย์ หนึ่ง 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 แล้วหรือยัง ถ้าตรงแล้วเนี่ย เราก็จะสั่งให้จัมไปที่ rotate right นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยคือถ้าใช้เป็น บี อาร์ อี คิว นะครับ โปรแกรมหลังจากที่เรา build ไปแล้ว โปรแกรมจะฟ้องว่ามันอยู่นอกระยะ ก็คือไม่สามารถกระโดดไปได้นั่นเอง ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ กลายเป็นว่าถ้าเกิดตัวนี้นะครับ ไม่เท่ากับ ถ้าเกิดสองตัวนี้ไม่เท่ากับ ก็จะสั่งให้กระโดดไปที่บรรทัด skip loop นะครับ หลังจากนั้นก็จะเกิดการ return กลับไปที่ฟังก์ชัน main อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าสองตัวนี้มันเท่ากันนะครับ บรรทัดนี้ก็จะปล่อยผ่านนะครับ แล้วก็มาเป็นคำสั่ง jump แทนนะครับ คำสั่ง jump ตัวนี้ก็จะสามารถกระโดดได้ไกลกว่าคำสั่ง บี อาร์ อี คิว นั่นเอง ก็จะกระโดดไปที่ฟังก์ชัน rotate right นะครับ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันทั้ง สี่ กันนะครับ นี่ครับฟังก์ชันทั้ง สี่ หลักๆแล้วก็จะคล้ายๆกันนะครับ หลังจากที่เราเข้าฟังก์ชันมาแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเป็นฟังก์ชัน increase นะครับ ก็จะเกิดการ call ฟังก์ชันที่ชื่อว่า wait release หรือการรอปล่อยนั่นเอง เดี๋ยวข้ามไปดูก่อนนะครับ คำสั่ง wait release นะครับ ก็คือทำการโหลดค่า สิบ เข้าไปใน อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ทำการ call delay เพื่อให้ตัวของโปรแกรมเนี่ยเกิดการ delay สัก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ หลังจากที่ตัวของโปรแกรมนะครับ เกิดการ delay ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีแล้วเนี่ย ก็ให้เกิดการ call input อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่าผู้ใช้ปล่อยปุ่มแล้วหรือยัง ซึ่งการปล่อยปุ่มเนี่ยก็คือทุกบิตจะกลายเป็น หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเอามา compare กับ ศูนย์ เอฟ นะครับ หรือก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 นั่นเอง เอาค่าภายใน อาร์ สิบเจ็ด ที่ได้จาก input นะครับ มา compare กับ ศูนย์ เอฟ ถ้าเกิดว่า ยังไม่เท่ากันเนี่ย ตัวของโปรแกรมก็จะสั่งให้กลับไปวน loop increase ใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือก็คือวนกลับไปเช็คอีกรอบ จนกว่าจะมีการปล่อยปุ่มนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า สอง ตัวนี้มันเท่ากันแล้วนะครับ ตัวของโปรแกรมเนี่ยก็จะปล่อยผ่านนะครับ แล้วก็มาค่าข้างล่างนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่กันเหนียวเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นการโหลด ศูนย์ ศูนย์ เข้าไปใน อาร์ สิบหก นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง เอส ที เอส นะครับ ในการโหลดค่าจาก อาร์ สิบหก เนี่ยเข้าไปใน count var นั่นเอง แล้วก็กระโดดไปที่ loop in นะครับ ในส่วนของ loop in นะครับ เนื่องจากตัวโจทย์เนี่ยต้องการให้เป็นต้องการให้เป็นแบบ data direct นะครับ แบบ data direct เนี่ยก็คือเราจะดำเนินการภายใน แรมนั่นเอง ไม่ได้ดำเนินการผ่านในตัวของ register นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาค่าจาก count var นะครับ มาโหลดใส่ใน อาร์ สิบหก แล้วก็ทำการ increase อาร์ สิบหก ขึ้น หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นใน อาร์ สิบหก ตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่ง แล้วนะครับ แล้วก็โหลดค่า อาร์ สิบหก นะครับ เก็บไว้อยู่ใน count var อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการฝากค่าเอาไว้นะครับ แล้วก็บรรทัดถัดมานะครับ move อาร์ สิบแปด กับ อาร์ สิบหก ก็คือเอาค่าภายใน อาร์ สิบหก นะครับ เข้ามาเก็บไว้อยู่ใน อาร์ สิบแปด นั่นเอง หลังจากนั้นก็เรียกคำสั่ง output แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวของ output แอล อี ดี นะครับ ก็คือเราจะโหลดค่าให้ อาร์ สิบหก นะครับ เป็น หนึ่ง ทุกบิต หลังจากนั้นก็เกิดการ exclusive OR กับ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ อาร์ สิบหก เพื่อให้ อาร์ สิบแปด เกิดการกลับบิตหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าในตัวของไฟ แอล อี ดี ของเราเป็นแบบ Active Low นะครับ ต้องใช้สัญญาณ ศูนย์ ในการทำให้ไฟติดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นหนึ่งเนี่ย มันก็จะเพี้ยนนะครับ ก็เลยทำการกลับบิตหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ส่งค่าภายใน อาร์ สิบแปด นะครับ ออกไปยังพอร์ต A นั่นเอง หลังจากนั้นก็ return กลับไปที่ฟังก์ชันที่เรียกนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดการ delay นะครับ ก็คือเป็นการโหลดค่า สิบ เข้าไปใน อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ delay อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับว่าค่าภายใน อาร์ สิบหก เนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตลอดเนี่ย มันเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ทุกบิตแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่ามันเป็น หนึ่ง ทุกบิตแล้วนะครับ ก็ให้กระโดดไปที่ reset นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้เป็น หนึ่ง ทุกบิตเนี่ย ก็ให้ skip check ไปนะครับ skip check ตัวนี้ก็คือเป็นการ skip reset นั่นเองนะครับ ก็ทำการโหลด ขอโทษครับ ทำการ loop อีกครั้งหนึ่งนะครับ loop ไปเรื่อยๆ จนกว่า อาร์ สิบหก เนี่ยจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง ทุกบิตนั่นเอง แต่ถ้าเป็น หนึ่ง ทุกบิตแล้วนะครับ ก็จะกระโดดมาที่ฟังก์ชัน reset แล้วก็จะทำการโหลดค่า ศูนย์ ศูนย์ เข้าไปใน อาร์ สิบหก นะครับ แล้วก็จะทำการเอาค่าภายใน อาร์ สิบหก นะครับ โหลดเข้าไปใส่ไว้อยู่ใน count var นะครับ หรือก็คือใส่ไว้ในแรมนั่นแหละ แล้วก็เอาค่า สิบหก นะครับ copy ไปใส่ใน อาร์ สิบแปด แล้วก็เอาไปใส่ output แอล อี ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่ reset เสร็จแล้ว ก็จะกระโดดกลับไปที่ฟังก์ชัน main เพื่อรอรับคำสั่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของข้อที่สามนะครับ เป็นการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเมื่อกดปุ่มแล้วปล่อยนั่นเอง ส่วนข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก ก็คล้ายๆกันนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เป็นข้อสามนะครับ เป็นการ increase ถ้าข้อ สี่ เนี่ยก็คือเป็นการ decrease นะครับ หรือเป็นการลดเลขลงทีละหนึ่งนะครับ จุดที่แตกต่างกับตัวของ increase ก็คือเป็นการโหลดค่าเริ่มต้นเข้าไปนั่นเอง อย่างในตัวของ increase นะครับ เราจะโหลดค่า ศูนย์ ศูนย์ เข้าไปในตอนแรกนะครับ แต่ว่าในตัวของ decrease นะครับ เราจะโหลดค่า หนึ่ง ทุกบิตเข้าไปใน อาร์ สิบหก แล้วก็เอา อาร์ สิบหก นะครับ ไปเก็บไว้อยู่ใน count var นั่นเอง และหลังจากนั้นก็เริ่ม loop ของการ decrease นะครับ โดยการเอาค่าของ count var นะครับ มาใส่ใน อาร์ สิบหก แล้วก็ลดค่าของ อาร์ สิบหก นะครับ decrement แล้วก็เอาค่าของ อาร์ สิบหก นะครับ ที่เกิดการลดแล้วนะ เอามาใส่ใน count var นะครับ โดยคำสั่ง เอส ที เอส นะครับ แล้วก็ copy ค่าจาก อาร์ สิบหก นะครับ มาเก็บไว้ใน อาร์ สิบแปด แล้วก็เอา อาร์ สิบแปด ไปใช้ในคำสั่ง output แอล อี ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกิดการ delay นะครับ แล้วก็มีการเช็คนะครับว่า อาร์ สิบหก เนี่ย เป็นศูนย์แล้วหรือยัง เป็นศูนย์ทุกบิตแล้วหรือยัง หรือก็คือโปรแกรมเนี่ยมันเสร็จแล้วหรือยัง ถ้ามันเสร็จแล้วก็จะกระโดดไปที่ reset นะครับ แล้ว reset เนี่ยก็จะกระโดดกลับไปที่ฟังก์ชัน main เพื่อรอรับคำสั่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิด อาร์ สิบหก ยังไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะข้ามมาบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็กระโดดไปที่คำสั่ง loop decrease อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกิดการ loop ใหม่อีกครั้งหนึ่งจนกว่า อาร์ สิบหก จะกลายเป็นศูนย์นั่นเอง อันนี้คือข้อ สี่ นะครับสำหรับ decrease ถัดมาเนี่ยคือข้อ ห้า นะครับ rotate left เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีหลังจากที่มาถึงฟังก์ชัน rotate left แล้วนะครับ ก็จะมีการ call wait release นะครับ ก็คือรอปล่อยนั่นเอง แล้วก็ดูว่าเขาปล่อยแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ปล่อย ก็จะกระโดดกลับไปที่ฟังก์ชัน rotate left อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เรียกใช้คำสั่ง wait release อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้นะครับ การโหลดค่าใส่ใน อาร์ สิบหก เนี่ย จะไม่ได้โหลดเป็นตัวเลข ศูนย์ หรือเป็นเลข หนึ่ง ทุกบิตนะครับ แต่ว่าเราจะโหลดเป็นเลข หนึ่ง ที่บิตแรกนะครับ บิต ศูนย์ หลังจากนั้นก็เอาค่าของ อาร์ สิบหก นะครับ เก็บไว้อยู่ในคาวา แล้วก็เริ่มคำสั่ง loop left นะครับ ทีนี้เนี่ย ในการ rotate นะครับ ผมจะเขียนแตกต่างกับตัวของ increase แล้วก็ตัวของ decrease นะครับ ตรงที่ว่าในส่วนของการ rotate นะครับ ผมจะเมื่อเริ่มการ loop แล้วนะครับ ผมจะ call output ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการ rotate เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอา rotate มาก่อนการ output นะครับ มันจะทำให้การแสดงผลจริงๆของตัวไฟจะข้ามบิตแรกไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมอยากให้มันแสดงบิตแรกด้วยนะครับ ก็เมื่อเราเซตค่าให้บิตแรกเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ ผมก็จะเรียกคำสั่ง output ออกมาเพื่อแสดงค่าให้บิตแรกนะครับ ไฟติดทันที หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเกิดใช้คำสั่ง rotate left นะครับ ในการเลื่อน หนึ่ง มาทางซ้าย หนึ่ง หน่วยนะครับ หนึ่ง บิต หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเกิดการ delay นะครับ แล้วก็เป็นคำสั่ง compare นะครับว่า ในตัวของ อาร์ สิบหก นะครับ เป็น ศูนย์ ทุกบิตแล้วหรือยัง หรือก็คือโปรแกรมตัวนี้ครับ พา หนึ่ง ที่อยู่ในบิตแรกนะครับ ไปจนสุดในบิตที่ เจ็ด แล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่าสุดแล้วนะครับ ก็จะเกิดคำสั่ง reset พอเกิดคำสั่ง reset ก็จะย้อนกลับไปที่ main เพื่อรอรับคำสั่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่ถ้ายังนะครับ ก็จะเป็นการวน loop left อีกครั้งหนึ่งนะครับ loop left ก็เกิดการแสดงผลนะครับ เกิดการ rotate left มี delay แล้วก็มีการเช็คนะครับว่า ตัวของโปรแกรมนั้นทำงานเสร็จแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อ ห้า นะครับ rotate left ในส่วนของข้อที่ หก ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็น rotate right เป็น rotate right ก็จะมีคำสั่ง รอปล่อยปุ่มนะครับ เช็คว่าปุ่มปล่อยแล้วหรือยัง ถ้าปล่อยแล้วก็จะข้ามมาบรรทัดถัดไป ถ้ายังก็จะวนลูปอยู่ที่เดิมนะครับ ทีนี้ส่วนที่แตกต่างกันก็คือ ในส่วนของ rotate right นะครับ เราจะกำหนดให้บิตที่ แปด นะครับ หรือบิต เจ็ด นะครับ เป็น หนึ่ง นะครับ แทนที่จะเป็นบิต ศูนย์ หรือบิตที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็โหลดค่าของ อาร์ สิบหก นะครับ เก็บไว้อยู่ในคาว่า แล้วก็เริ่มต้น loop write นั่นเอง เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะใช้คำสั่ง output แอล อี ดี ก่อนที่เราจะไป rotate right นั่นเอง เพราะว่าเราอยากให้ตัวของโปรแกรมนั้นแสดงในตำแหน่งแรกด้วย หลังจากที่ output เสร็จแล้วนะครับ ก็เกิดการคำสั่ง rotate right นะครับ เกิด delay แล้วก็เกิดการเช็คนะครับว่าตัวของโปรแกรมนั้นสำเร็จแล้วหรือยัง ถ้าสำเร็จแล้วก็จะย้อนกลับไปที่ main เพื่อรอรับคำสั่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังก็จะวนลูปอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง ก็ทั้งหมดนะครับเป็นการบ้าน สาม สี่ ห้า หก นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้คล้ายๆกันนะครับ ใช้ตัวเดียวกัน แล้วก็จะมีแยกย่อยนะครับว่าการบ้านที่ สาม จะเป็น increase การบ้านที่ สี่ เนี่ยจะเป็น decrease การบ้านที่ ห้า จะเป็น rotate left การบ้านที่ หก จะเป็น rotate right นั่นเอง